ท่านผู้ชมครับในรอบระยะเวลาสามปีของสถานการณ์โควิดช่วงสองปีแรกประเทศไทยต้องล็อกดาวน์ปิดประเทศเว้นระยะห่างนักท่องเที่ยวลดลงจนแทบเป็นศูนย์การจับจ่ายใช้สอยน้อยลงไปมากตกงานมากขึ้นมีหลายต่อหลายกิจการต้องปิดไปการทำหากินของประชาชนฝืดเคืองพลอยทำให้การทำหากินและการรีดไถของตำรวจฝืดเคืองไปด้วยแม้แต่ดาราหลายคนก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ถ้าจะเห็นภาพชัดขึ้นตามลำดับท่านผู้ชมครับประการแรกการทำหากินในระบบฝืดเคืองผู้คนตกงานธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจร้านอาหารธุรกิจบันเทิงไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติประการที่สองคนจำนวนหนึ่งที่หมดหวังในการทำหากินจึงหันไปทำธุรกิจประเภทรวยเร็วลงทุนคริปโตเล่น Forex ลงทุนทองเล่นการพนันมีทั้งของจริงและหลอกทยอยเจ๊งไปแล้วก็มาก อย่างที่เราได้ยินข่าวมาตลอดในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ แชร์อ้างว่าลงทุน Forex แชร์อ้างเรื่องหุ้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าช่วงโควิด สิบเก้า ดารานักร้องรวมไปถึงคนในวงการธุรกิจบันเทิง ธุรกิจต่างๆตกงานเป็นจำนวนมากแต่กลับมีดาราและนักร้องดีเจบางกลุ่มแม้จะไม่ค่อยมีงานแต่ยังโชว์ความร่ำรวยติดหรูอย่างสบายอย่างผิดปกติสวนกระแสเศรษฐกิจอย่างสิ้นเชิงส่วนใหญ่คนพวกนี้มีธุรกิจที่ที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์และก็แชร์ลูกโซ่ทั้งสิ้นตั้งแต่คุณอภิรักษ์โกธิ Forex สาม ดี คุณพิงกี้แม้กระทั่งคนที่ถูกกล่าวหาล่าสุดก็คือคุณหยาดทิพย์ราชปาลเอารูปดีเจแมนใบเตยขึ้นมาให้ดูนะครับเรื่องของคุณอ้ำสามีภูมิพัฒน์และภรรยาแยมธมลพรรณ์นะครับเรื่องของคุณดิวอริสนากับแฟนเบนเดมอนแม้กระทั่งไฮโซแชมป์อดีตสามีดาราเจนี่เจนิสาปริญญาแสนแสนเมืองออกมาแฉว่าเว็บพนันของอดีตดาราพีทแก๊งเอ็ดดี้พนันออนไลน์รายใหญ่ตอนนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติแม้จะมีข่าวฉาวมากมายเกี่ยวกับการปราบปรามการพนันออนไลน์ไฮโซแชมป์ถึงกับเตือนภรรยาเก่าว่าอย่าเอาลูกไปยุ่งกับธุรกิจสีเทาหลังพบเกี่ยวโยงกับแก๊งเว็บพนันดาราพอผ่าน ประการที่สามเทคโนโลยีออนไลน์พัฒนาอย่างรวดเร็วถึงขั้นมีแอปพลิเคชันระบบบริการสำหรับคนที่ต้องการเปิดเว็บพนันออนไลน์ คือพูดง่ายๆเหมือนแฟรนไชส์ท่านผู้ชมครับ มีตัวแทนแฟรนไชส์ในประเทศไทยมีเอเย่นมี sub agent ทั่วประเทศไทยเอาผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเอาภาพให้ดูโฆษณาบริการรับทำหน้าเว็บพนันอย่างโจ๋งครึ่มท่านเพียง search ผ่าน Google ระบุข้อความว่า เปิดเว็บสล็อต เปิดเว็บบาคาร่าเปิดเว็บพนันบอลเปิดเว็บหวยก็มีเกมให้เลือกมาที่สุดในประเทศไทยด้วย provider เกมชื่อดังระดับโลกมากกว่า หกสิบ บวกค่ายเกมออกแบบหน้าเว็บไซต์ได้ตามสไตล์คุณชื่นชอบเพียงติดต่อมาเลยนะที่ ไลน์ จุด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 ท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นยังระบุรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่าทางบริษัทดังกล่าวสามารถช่วยเปิดเว็บพนันโดยทำให้เป็นธุรกิจพนันประสบความสำเร็จมีการบริการแบบครบวงจรทั้งการยิงแอดโฆษณาสายขาวสายเทาบริการการตลาดทุกๆอย่างที่มีทุกอย่างมีประสบการณ์เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญได้ยังให้คำปรึกษาแผนงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาพร้อมระบบออโต้ท่านผู้ชมครับยิ่งกว่าการขายแฟรขายแฟรนไชส์ซะอีกมีระบบสมาชิกโอนเงินแบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดระบบหลังบ้านที่เข้าใจง่ายเป็นมิตรต่อผู้เล่นและเจ้าของพร้อมด้วยทีมงานประสบการณ์สูงคอยดูแลระบบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านผู้ชมคงนึกไม่ถึงใช่ไหมว่า กระบวนการอุตสาหกรรมเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันได้พัฒนาก้าวไปจนถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ที่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็มีบริการครบถ้วนท่านผู้ชมครับบรรดานักร้องดาราพริตตี้ตกอับที่ไม่ค่อยมีงานช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดแต่ก็ยังมีผู้ติดตามในโซเชียลอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือล่าสุดใน TikTok พอเห็นช่องทางสำเร็จรูปที่หาเงินใส่กระเป๋าได้แบบนี้ แค่ตัวเองมีช่องทางโปรโมทมีคนติดตามหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็แล้วแต่ก็รีบพุ่งเหลาใส่โดยกระโจนใส่ผ่านญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงแฟนหรือสามีหรือคนใกล้ชิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับไม่คิดหน้าคิดหลังเลยเพราะลงทุนแป๊บเดียวไม่กี่เดือนไม่กี่ปีกำไรเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหรืออาจจะเป็นหมื่นล้านอย่างพี่น้องสี่บอใบไม้แห่งหมาเก๊าบ่อนหมาเก๊าแปดแปดแปดหรืออย่างนายแทนไทยนรงกูลหรือแม้แต่วัยรุ่นโนเนมอย่างไอ้ฟลุกเกียรติศักดิ์เจริญสุขนอกจากนี้ประกอบกับปัจจัยที่ในช่วงหลังเทคโนโลยีได้มีการเปลี่ยนผ่านเปิดช่องให้มีการฟอกเงินมีการเปลี่ยนผ่านผ่านการซื้อขายเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกสามารถผ่านแอปพลิเคชันซื้อขายคริปโตทั้งต่างประเทศท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น Binance Coinbase หรือแอปพลิเคชันอื่นๆทั้งในประเทศที่เจ้าหน้าที่ตามอายัดยึดได้ยากหรือไม่มีทางที่จะตามได้เลยประการที่สี่ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ประจวบเหมาะกับปรากฏการณ์การหลอกลวงผ่านระบบออนไลน์ครั้งใหญ่ทั้งแก๊ง call center แก๊งดูดเงินแก๊งจีนเทาเจริญเติบโตในประเทศไทยอย่างก้าวกระโดดท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่า อาชญากรรมออนไลน์แบบนี้คุกคามสังคมไทยอย่างหนักเบื้องต้นเขาบอกความเสียหายมูลค่า สามหมื่น ล้านบาท ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบปีแล้วท่านผู้ชมหนึ่งเดือนหนึ่งปีมีการแจ้งความอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด คดีมีสถิติการแจ้งความ หนึ่งพัน รายต่อวันมูลค่าการเสียหายประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทติดตามอายัดบัญชีได้ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บัญชีอายัดเงินได้ทันได้ทันนะเพียง สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทคิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเกือบ สามหมื่น ล้านบาทที่ได้รับแจ้งเท่านั้น สถิติผู้เสียหายรายเดียวที่คิดเป็นมูลค่าความเสียหายสูงสุดมี หนึ่งร้อย ล้านบาทรูปแบบการโกงของมิจฉาชีพ ห้าอันดับแรกได้แก่ หนึ่ง การหลอกลวงซื้อสินค้า สอง การโอนเงินหารายได้พิเศษ สาม การหลอกให้กู้เงิน สี่ แก๊ง call center ห้า หลอกให้ลงทุนผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ท่านผู้ชมความเสียหาย สามหมื่น ล้านบาทนั้นเป็นแค่ความเสียหายขั้นต่ำเท่านั้นเพราะยังมีผู้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ไม่ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่อีกจำนวนมากผมคาดการณ์ว่าน่าจะมากกว่าที่แจ้งหลายเท่าตัวทำให้ความเสียหายนั้นผมจะไม่ประหลาดใจเลยถ้ามันเสียหายทะลุกว่าแสนล้านบาทท่านผู้ชมครับที่สำคัญท่านผู้ชมครับรู้มาว่าอาชญากรรมออนไลน์ที่อ้างว่ามีความเสียหายประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนั้นตามความหมายข้างต้นของรัฐบาลพิจารณาจากห้าอันดับแรกของกลโกงมิจฉาชีพชัดเจนท่านผู้ชมครับห้าอันดับแรกผมอธิบายฟังไม่ได้รวมพนันออนไลน์เข้าไปด้วย ซึ่งผมชี้เห็นแล้วว่าการพนันออนไลน์นั้นไม่เหมือนการเปิดวงไพ่วงไฮโลเปิดบ่อนท้ายซอยเหมือนนิยามของพรบการพนัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เขียนขึ้นท่านผู้ชม เก้าสิบ ปีก่อนที่แล้วแต่จริงๆมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเพราะระบบคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมชุดคำสั่งที่เขาเรียกว่าอัลกอริทึมหรือระบบปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence นั้นเจ้าของบ่อนการพนันออนไลน์สามารถสามารถจะใช้ระบบนี้กำหนดได้เลยว่าเขาสามารถทำกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ด้วยระบบและหลักการเช่นนี้ทำให้การพนันออนไลน์ไม่ได้เป็นการพนันธรรมดาไปแล้วแต่มันคือการฉ้อโกงประชาชนซึ่งผมบอกแล้วว่าการจะแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนส่วนหนึ่งต้องจัดทำให้การพนันออนไลน์นั้นต้องแก้กฎหมายให้ผู้กระทำผิด มีความกระทำผิดไม่ใช่เฉพาะจัดเล่นให้มีการพนันหรือฟอกเงินเท่านั้นแต่ต้องมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเหมือนกับการโกงแชร์ลูกโซ่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนโดยปกติศาลจะไม่รอลงอาญาแล้วคิดโทษเป็นกรรมท่านผู้ชมอย่างแชร์ลูกโซ่หรือกรณีฉ้อโกงออนไลน์นั้นมีคำพิพากษาจำคุกกันเป็นพันๆปีหรือหลายหมื่นปีแต่ว่าติดจริงคือยี่สิบปีไม่เกินจากข้อมูลที่ทีมงานศึกษามาค้นพบว่าเอาเรื่องแรกดูอย่างง่ายก่อน ถ้าท่านผู้ชมเปิด Google ค้นคำว่าเว็บพนันออนไลน์ภาษาไทยนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากเต็มไปด้วยเว็บพนันจำนวนมากแบบนับไม่ถ้วนแล้วผลการค้นหา มีมากถึง สิบจุดหก ล้านรายการในขณะนี้ นอกจากนี้จากรายงานสถานการณ์การพนันในสังคมไทยล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน คณะเศรษฐศาสตร์จุฬายังพบว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจและน่าตกใจท่านผู้ชม คนไทยที่เล่นการพนันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยท่านผู้ชมรู้มามีมากถึง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรผู้ใหญ่จำนวนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าประสบปัญหาหรือได้รับผลกระทบทางลบจากการเล่นการพนันอย่างน้อยหนึ่งอย่างนักพนันกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ประสบปัญหาทางการเงินและหนี้พนัน เช่น ขาดเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีหนี้สินที่เกิดจากการเล่นพนัน ต้องขายทรัพย์สินหรือสิ่งมีค่าเพื่อเล่นพนันเพื่อใช้หนี้ เลือกที่จะทำสิ่งผิดกฎหมายเพื่อนำเงินเป็นทุนเล่นการพนัน ถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่และทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้แล้วปัญหาสำคัญที่ตามมาคือหนี้สินที่เกิดจากการพนันโดยรายงานฉบับดังกล่าว ประมาณการไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักพนัน หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด ล้านคนมีหนี้สินจากการพนัน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาท เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งมีหนี้การพนัน หนึ่งหมื่น เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท นี่แค่ปัญหาหนี้สินจากการพนันนะมีมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วนะ แล้วท่านผู้ชมคิดว่าไอ้ยอดเงินที่หมุนเวียนในระบบการพนัน ปัจจุบันอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้ว จะมากมายกี่แสนล้านบาทกันแน่ คำนวณง่ายๆท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านคูณสิบเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านคูณยี่สิบเท่ากับ สามแสน ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านคูณสามสิบเท่ากับ สี่แสนห้าหมื่น ล้าน ข่าวล่าสุดที่เป็นข่าวที่ตลกแบบบัดซบมาก สร้างความฮือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีคลิปครูครูยืมเงิน สามพัน บาท แต่แม่หนูหนีทันฉายฉายาครูสล็อตติดพนันที่จังหวัดสระแก้ว นี่รายเล็กๆท่านผู้ชม และยังมีเพจ Facebook อีกเพจหนึ่งชื่อว่าอีซอขยี้ข่าว คือข่าวเมื่อกี้เนี่ยเปิดคลิปภาพเด็กปปสามพากันออกมาแฉพฤติกรรมครูคนหนึ่งในโรงเรียน ที่มักบุกไปยืมเงินผู้ปกครองถึงบ้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งยามค่ำคืน จนเด็กๆพากันตั้งฉายาว่าคุณครูสล็อต เด็กๆเชื่อว่าครูที่ยืมเงินผู้ปกครองไป เพราะว่าติดการพนันออนไลน์ เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกมาแชร์เป็นวงกว้าง คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าครูนี้น่าจะติดไฮโล แต่ทางเพจชี้ว่าครูไม่ได้ติดไฮโล แต่ครูนี้ติดการพนันออนไลน์ มัวแต่ปั่นสล็อตจนเป็นที่มาของฉายานักเรียนตั้งให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเว็บพนันออนไลน์แก๊ง call center แก๊งดูดเงินที่ระบาดไปทั่วทุกหัวระแหง จนเรียกได้ว่าคนไทยแทบจะทุกคนทุกครัวเรือนทุกเพศทุกวัย ทุกวิชาชีพ นั้นเคยประสบพบเจอบางคนเจอวันละหลายหลายครั้ง อาชญากรรมออนไลน์เหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าตำรวจและนักการเมืองของไทยที่ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับกระบวนการเหล่านี้ ซึ่งใหญ่โตมโหฬารครอบคลุมไปถึงองค์กรอาชญากรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการพนันออนไลน์ที่ผมได้เปิดเผยไปหลายตอนของรายการนี้ว่า การพนันในโลกนี้เสมือนจริงได้กลายเป็นแหล่งขุมทรัพย์แหล่งมหาสมบัติแหล่งใหญ่ของตำรวจแทนที่บ่อนเถื่อนผับบาร์ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ไปแล้ว อาชญากรรมไซเบอร์ได้กลายเป็นปัญหาวิกฤตที่ร้ายแรงทำลายชาติบ้านเมืองให้คนไทยต้องสิ้นเนื้อประดาตัวท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าเชื่อผมไหมแม้กระทั่งคนบางคนที่ออกมาต่อสู้เพื่อการพนันออนไลน์ตัวเองและลูกชายตัวเองก็มีส่วนเกี่ยวพันกับการพนันออนไลน์เช่นกันอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยครับสักวันหนึ่งท่านผู้ชมจะรู้เพราะว่าสำหรับผมแล้วและทีมงานผมความจริงคือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องนอกนั้นเป็นเรื่องโกหกหมด